Waking up, feeling the taste of our fight last night. Breaking up.
ทุกคนตอนนี้เราอยู่เชลซีมาร์เก็ตนะคะ เป็นคล้ายๆแบบ indoor market ที่คล้ายๆ Common ทองหล่อบ้านเราอ่ะ ก็จะขายแบบอาหารทะเล อาหารแนวเมดิเตอร์เรเนียนแนวทุกอย่าง แล้วก็สั่งมากินตรงโต๊ะนี้ อันนี้เป็นโต๊ะเราที่เราได้มานะคะมาดูกันดีกว่าว่าวันนี้เราหัวสิวคืน วันนี้เรากินอะไรบ้าง ในน้ำซุป
ใช่นี่คือซุปครีมเห็ด
ไม่เป็นไอ้นั่นไอ้หอยลายไงซุปหอยลายใช่
ซุปหอยลายไง
ว้า
ว้าว
ว so
โอ้
good
เฮ้ยอันนี้เล็กเหมือนกันนะ ฮะ
เล็ก
เล็กในรูปดูใหญ่นะในรูปโคตรโคตรใหญ่
ช่วงนี้ขอสวัสดีครับ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะมันมากเลยมันแบบมันหลายกล้องมากเกินไปอะนะ
กินค่ะทั้งสองท่าน
พิธีกรรมยังไม่จบ
ยังไม่จบ
Oyster ที่นี่นะก็มีตั้งแต่ 2 เหรียญ 3 เหรียญขึ้นไป รสชาติคือสดมากๆ ถ้าเป็น Happy Hour นะก็จะมีตั้งแต่ 1 เหรียญขึ้นไปตามร้านทั่วไปเลย
ไปค่ะ
อะไรเนี่ยกล้องเต็มไปหมด
เรากำลังจะไปกิน
ไปค่ะ
<laughs> ของหวานกันนะครับ ไปดูว่าร้านอะไร
In a city of gold, when I was struck by luck, 'cause I found you.
ร้านที่หาทำนะคะ เพราะว่าไม่มีที่นั่งจ้า
ใช่ต้องแบบว่ายืนกิน
ต้องยืนกินอีกแล้ว
มันน่าจะมีที่นั่งกินนะถ้าเดินไปเรื่อยๆได้
จริงเหรอ เราเดินไปดูไหม
Your scent in the air, and the sun was almost acting as a spotlight just for you,
คนมัน ม่วงสีแบบน่ารักมาก
อืม
มันม่วงชาเขียว
making flowers bloom. Days are made for you.
แล้วก็อะไรวะ butter
You make me.
เนาะ วันนี้เป็นวัน 4th of July นะคะ
สงกรานต์
เป็นวันชาติคือวัน Independence Day ของที่นี่ เขาก็จะหยุดงานกัน แล้วก็ร้านอาหารที่เราจะไปอ่ะ มันหยุด เอ้ย มันปิด
อะไรวะ
ไปร้านหนึ่งคือจะบอกว่า
อ๋อ
กดรถอย่างดี พอไปถึงร้านเขียนว่า bye bye ปิดจ้า เปิดพรุ่งนี้ คือคนส่วนใหญ่เขาหยุดร้านกัน แล้วก็วันนี้เรามาตลาดชื่อ Green Point Market เป็นตลาดที่มีเป็นช่วงอีเวนต์เท่านั้นอะ
อือฮึ Returning May 2nd อันนี้มีทุกเสาร์อาทิตย์แล้วแต่ไม่รู้ว่าถึงเดือนไหน
อ่ะเหรอ
ใช่ มันเป็นช่วงๆมาเป็นช่วงๆคนเรียนพูดด้วยลองงอกขอใบไผ่กินหน่อย
อ๋อเราเป็นหลินฮุยด้วยป่ะ
อะไรอ่ะ
เออมันไปดูเอ้ยจะถึงแล้วไปดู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 
เฮ้ยมีเพลงด้วยว่ะ
แรกเขามีเป็นช่วงๆไม่ได้มีเสาร์อาทิตย์แต่ว่าพี่บาสบอกว่าช่วงนี้เขามีทุกเสาร์อาทิตย์แล้วนะคะเฮ้ยคนคึกคืนมากดู ว้าว วันนี้ฟ้าปลอด เป็นวันแรกใน 3-4 วัน
หนึ่งในวันสำคัญวันหนึ่งของอเมริกาก็คือวันที่ 4 กรกฎาคมวันชาติอเมริกา เป็นวันที่อเมริกาเขาประกาศอิสรภาพนะคะ กิจกรรมของคนในวันนี้ก็จะเป็นมาดูพลุมาดูขบวนพาเหรดเขาก็จะหยุดงานกันเนาะ แล้วก็มาอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนฝูง ฉลองกัน
คือแบบมีขายของทุกประเภท อันนี้เป็นแบบ มีทุกชาติเนี่ยพี่เขายืนอยู่ 5 เหรียญนะคะ มันเป็นแบบ ไทเกอร์ไทย หกการรสชาติมันเป็นแบบ ไข่มุกมันฟูฟ่อง ไข่มุกมันไม่ได้หนึบอะเหมือนไทย เหมือนเคี้ยวสาคู เม็ดใหญ่ เราสั่ง red sugar ได้แบบหวานเจี๊ยบ เพราะว่าของเขาคง red แล้วแหละ ต่อไปเราจะเป็นอย่างอื่นกัน ทุกคนเรามาดูกันว่านี่คือคิวยาวรออะไร มันเลิ่กลั่กเนาะมันดูงงๆปะ เรากำลังจะเดินไปซุปเปอร์มาร์เก็ตเพื่อ
ได้ เพื่ออะไรนะ
อะไร
เพื่อเราจะไปซื้อผ้าซื้อขนมขนมอะไรอย่างเงี้ยทำตัวเป็นวัยรุ่นอเมริกันหนึ่ง
Born here ไง
Born here I'm born here
<laughs> โอ้ย อันนี้คือเป็นการ walk in ฉีดวัคซีนแบบด้วยรถทัวร์นะคะ ก็นั่งนี้แล้วก็ปักเข็มมาตรงนี้เลย accessible มากเข้าถึงได้ทุกที่ ไม่เหมือนบางประเทศ เช่นไทย โอ้ดิ คือ เขาแบบบังเลยว่าฝั่งนี้วัคซีนอะไรเห็นไหม โห ถ้าใครจะมาฉีดวัคซีนก็มาตรงนี้ได้ โอ้ยแจกแมสฟรี เฮ้ยเขาแจกแมสฟรีอ่ะ oh my god เฮ้ยกำลังช็อก
อันนี้เหรอ หรือว่าอันนู้น
เขาก็จะจัดแถวไว้เลยว่าอันนี้เป็นวัคซีนอะไร อันนี้เป็นจอห์นสัน อันนี้เป็นไฟเซอร์ ก็คือเข้าถึงได้ทุกที่แล้วก็ walk in ได้เลยไม่ต้องจ่ายตังค์ เป็นการมารอดูพลุที่ยาวนานมาก เบลมาตั้งแต่เกือบบ่าย 3 กว่าพลุจะมาก็คือ 3 ทุ่ม ซึ่งก็ใช้เวลาประมาณ 6-7 ชั่วโมงเลยนะ แต่ถ้าใครมาช้าก็จะไม่มีที่ ก็เลยต้องรีบมา แล้วก็เนี่ยไปมินิมาร์ทไป grocery มาซื้อของ แล้วก็นั่งปิกนิกกันตรงนี้เลย อากาศดีมากๆเลยทุกคน แล้วตรงเนี้ยไม่มีใครใส่แมสเลยนะ คือมันเป็นการรอที่ไม่น่าเบื่อเลยทุกคน เพราะว่าอากาศมันดีมากจริงๆ ตอนนั้นก็น่าจะประมาณ 20 ต้นๆ อาหารก็คือของกินอร่อยมาก เพลินมาก แล้วก็นั่งดูพระอาทิตย์ตกดินระหว่างรอดูพลุ
บัตร metro ใช้ได้นะคะ ใช้ทาง tram metro แล้วก็รถบัสได้
One step forward and
วันนี้เราจะไปเกาะรูสเวลต์นะคะ เป็นเกาะที่มีโรงพยาบาลร้าง แล้วก็มีแมวเต็มไปหมด ไปไปไป
Like that. Closer, closer, I'ma get closer to you. Yeah, got me, baby.
นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปโรงพยาบาลร้างอันนี้ แล้วก็จะไปดูแมว เกาะนี้คือยาวมากดูดิ แล้วมันเป็นแนวนอนนะ เราอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ จุดแรกที่เราขี่จักรยานมานะคะ โรงพยาบาลร้าง ร้างเลยแหละ ไม่มีใครเลยแหละ เขาไม่ให้เข้านะคะ แต่สวยเนาะ มันเหมือนแบบเขาทำ architect สวยอะ
Can never resist it. Every moment is another chance. Loving you is all I wanted. I'm wide open for a love affair. Girl, when you looking like
ในนี้นะคะ คือแบบรถเยอะมากทุกคน เหมือนไม่ใช่เกาะ เหมือนเป็น คือเขาข้ามเกาะกันมาได้ไง ตอนนี้หิวน้ำมาก หิวข้าวมาก แล้วเดี๋ยวเราจะไป 911 Memorial นะคะ ซึ่งเป็นที่ที่เขาระลึก 911 นั่นเอง ก็ซื้อตั๋วไปเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวไปรอดูว่า จะเป็นยังไงนะคะ เหนื่อย ขี่จักรยานมา 1 ชั่วโมง ให้ดูบรรยากาศที่นี่ก่อน
Smiling like that, I could never resist it.
ชีวิต slow life มากเลยดี
Smiling like that, I could never resist.
ๆนะคะ เรามาอยู่ร้านแจ่วฮอน
ใครที่มานิวยอร์กแล้วอยากกินอะไรที่แซ่บๆเผ็ดๆเหมือนอาหารไทยที่คิดถึงกันน่ะ แนะนำร้านแจ่วฮ้อนเลยทุกคน เป็นร้านบุฟเฟ่ต์นะคะ ที่เป็นจิ้มจุ่มแซ่บๆ ราคาตกคนละประมาณ 26 เหรียญกว่าๆนะ ก็ลองคูณกันดูนะคะ มันอิ่มมากทุกคนเพราะเป็นบุฟเฟ่ต์ complete วันนี้ด้วยการนั่งฟังแจ๊สสดๆ ที่ jazz bar มันดีมากทุกคน คือเราชอบเพลงแจ๊สอยู่แล้ว แล้วการที่เราได้มาฟัง jazz bar ที่นิวยอร์กอ่ะ มันเป็นอะไรที่แบบ complete my day มากๆอ่ะ